ยาซาคานิ Secret Jill คุณรู้หรือไม่ สกิลที่
ไม่
หนึ่ง ของคิซารุได้รับแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะตอนที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ที่
ตอน Egghead Island ซีนเปิดฉากการต่อสู้สุดอลังการระหว่างคิซารุกับเซนโทมารุใช้ยาซาคานิยิงลำแสงจนแสงท่วมซึ่งเป็นฉากที่อลังการและตราตรึงของเหล่าแฟนๆวันพีซเป็นอย่างมากสกิลที่
แลนด์ ระหว่าง ใช้ เกาะ
สอง Escalation is Power
ท่าเตะลำแสงลงพื้น
ซึ่งฉากนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะตอนที่ สี่ร้อยหนึ่ง นะครับ ในซีนคิซารุพูดถึงการเร่งความเร็วว่า Escalate is Power ก่อนที่จะเตะลำแสง และโชว์ฉากพลังสุดโหดของเขานะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ส่วนสกิลดาบแสงก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมังงะตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าสิบสาม Egghead Island เทคนิคการเสกดาบแสงจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าเหมือนในอนิเมะมากๆ สำหรับใครที่ยังไม่มีเพชรไว้กับกาชา หาซื้อรหัสดองเพชรได้ที่ One Fish Shop เริ่มต้นเพียง สิบ บาทเท่านั้น ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนมาย้อนอดีตแบบรวดเร็วนะครับ แต่ขอบอกเลยว่าโคตรมัน เออ ว่าเกมนี้มีประวัติเป็นมายังไงบ้างตั้งแต่เรือออกจากท่าจนถึงตอนนี้เกมกลายเป็นเรือธงอีกลำในใจแฟนๆวันพีซทั่วโลกได้ยังไง
ตั้ง อีก
ซึ่งจุดเริ่มต้นของเกมเกิดขึ้นในปี สองพันสิบแปด นะครับซึ่งปี
ซึ่ง
สองพันสิบแปด คือปีที่แฟนเกมวันพีซฮือฮากันทั่วโลกเมื่อบันไดนามโคเปิดตัว One Piece Bounty Rush อย่างเป็นทางการ เกมนี้เนี่ยแตกต่างจากเกมมือถือ One Piece ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะมันเป็นเกมแนว Team Battle สี่ปะทะสี่แบบ Real Time เป้าหมายไม่ใช่แค่ต่อยกันให้หมอบ แต่ต้องแย่งชิงธงกันด้วยเออ ซึ่งทีมไหนดึงธงได้มากที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองนะครับ แต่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 ความตื่นเต้นแรกก็เจอคลื่นพายุลูกใหญ่ซัด เพราะว่าเกมเปิดตัวมาเนี่ยเจอบั๊กมหาศาล เซิร์ฟเวอร์ล่ม ทำให้เกมเนี่ยต้องปิดปรับปรุงครั้งใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเกมก็ได้ reboot ใหม่ไฉไลกว่าเดิมในปี สองพันสิบเก้า หลังจากพักเครื่องบินเหาะไปซ่อมอยู่พักใหญ่ ทีมพัฒนาไม่ยอมแพ้ ต้นปี สองพันสิบเก้า พวกเขากลับมาพร้อมเกมเวอร์ชันใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิม ลื่นกว่าเดิม gameplay มันขึ้น แผนที่หลากหลาย แถมยังเพิ่มตัวละครแบบจัดเต็ม และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ รูปแบบ gameplay ที่แฟนๆสนุกติดใจ และสร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลก
และ
ซึ่งเกม One Piece Bounty Rush ไม่ได้มีแค่ความมันแบบมั่วซั่ว ซึ่งทีมผู้พัฒนาได้สร้างระบบคลาสตัวละครขึ้นมาถึง สี่ แบบ ได้แก่ Runner Attacker Defender และ Supporter อย่างที่ทุกคนรู้กันแล้วว่าทุกตัวละครจะมีสกิลเฉพาะ เช่นลูฟี่สายวิ่งเร็ว สกิลจะคล่องแคล่วกว่าสายอื่น สามารถดึงธงได้ไว มังกี้ดีกราฟสายหมัดต่อยหนัก หรือว่าจะเป็นคุซันสาย Defender ซึ่งแต่ละตัวจะมีความสามารถแตกต่างกันไป ก้าวสู่ระดับโลกและอีเวนต์สุดพีค หลังจากที่เกมกลับมาดังอีกครั้ง เกมนี้ก็พัฒนาแบบไม่หยุด จัดกิจกรรมตามซีรีส์เช่น วาโนคุนิหรือมารีนฟอร์ด อัปเดตตัวละครใหม่ๆตามอนิเมะตอนล่าสุด ขัดเกลาเกม เพิ่มระบบ League Battle Boss Battle และ Challenge Battle ให้มันแบบไม่รู้เบื่อ เอาเล่นกันให้ตาแตกไปเลย และในทุกๆปีเกมก็จะมีฉลองจัดกิจกรรม Anniversary ด้วยการแจกตัวละครเทพๆแบบไม่หวงกันเลยทีเดียว ใจดีจริงๆ พี่บันไดน้ำโคจนปัจจุบันปี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้ One Piece Bounty Rush ยังคงอัปเดตแบบต่อเนื่อง มีตัวละครให้เล่นมากกว่า หนึ่งร้อย ตัว ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่ากราฟิกดีขึ้น เอฟเฟกต์สกิลอลังการมากขึ้น มีระบบแฟชั่น ชุด skin คอมโบท่าไม้ตายให้สะสม และแน่นอนยังเป็นเกม พี วี พี ที่แฟน One Piece ต้องมีติดเครื่องทุกคน One Piece Bounty Rush เปรียบเสมือนสนามประลองแห่งยุคโจรสลัด ที่ทุกคนสามารถเลือกตัวโปรดแล้วกระโดดลงสนามได้ทุกเมื่อ ต่อให้คุณจะชอบโจรสลัดหมวกฟางหรือกลุ่มเจ็ดเทพโจรสลัด เกมนี้ก็มีตัวละครให้เลือกครบ แต่ขอบอกไว้เลยถ้าอยากได้ตัวละคร อี เอ็กซ์ แม่งเปลืองเพชรชิบหาย ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป ตอนนี้มีตัวละคร